อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ promptpay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาอธิบายเรื่องระบบ Re-Arm นะครับ จริงๆเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยมีดราม่ามากมายนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ปรับปรุงนะครับ แก้ไขพวกตัวเงื่อนไขในการอัพตัวละคร Re-Arm มาจนนิ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็ระบบ Re-Arm นะคร่าวๆนะครับ เป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับให้เก่งขึ้นนะครับ ตัวละครจะมีความสามารถใหม่นะครับ รวมถึงจะได้ skill leader ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งแบบก้าวกระโดดเลยนะ แล้วก็รวมถึง unit นะครับประเภท R เนี่ย ถ้าทำ Re-Arm นะครับ จะเลื่อนขั้นเป็น unit SR ได้นะครับ unit SR ครับ ถ้าทำ Re-Arm ครับ ก็จะเลื่อนขั้นเป็น unit SSR ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าระบบ Re-Arm นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตัวระบบ Re-Arm นะครับจะอยู่ในนี้นะ นี่ครับ จะมีห้องนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวละคร Re-Arm ครับที่เราสามารถทำได้อยู่นะครับ ตอนนี้ในปัจจุบันนะครับ ตอนเดือนกุมภาเนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัวละครด้วยกันนะครับ โดยเสี่ยวหลินเนี่ยมีทั้งหมด 2 ร่างนะครับ มีทั้งหมด 2 ร่างนะครับ การอัพ Re-Arm เนี่ยจะต้องใช้ไอเทมแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เนี่ยครับ การอัพ Re-Arm นะจะต้องใช้เขาเรียกว่าใบ Re-Arm นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวละคร SSR เนี่ยจะใช้ 80 นะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแกนแดงนะครับ ตามนี้เลยนะ เลเวลที่จะสามารถทำ Re-Arm ได้นะครับ จะต้องมีเลเวล 110 นะครับ ตามนี้นะ เลเวล 110 นะครับ ส่วนใบ Re-Arm นะครับ จะได้มาจากไหนนะ ได้มาจากการย่อยครับ ย่อยตัวละครนะ กดตรงข้างล่างนี้นะฮะ จะมีโหมดการย่อยตัวละครนะครับ การย่อยตัวละครเนี่ย ถ้าเป็นตัวละคร SR นะ 1 ตัวนะครับ จะได้ใบ Re-Arm นะ 5 อันนะครับ แล้วก็เศษตัวละคร 13 โดยใบ Re-Arm นะครับ จะแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ ใบ Re-Arm สีฟ้าก็จะย่อยจากตัวละคร SR นะครับ แล้วก็ใบ Re-Arm สีทองนะครับ จะได้จากการย่อยตัวละคร SSR นะครับ เดี๋ยวมาดูการย่อยตัวละคร SSR กันนะ นี่นะครับ เนี่ยครับถ้าย่อยตัวละคร SR นะครับจะได้ใบสีทองครับจำนวน 20 ใบด้วยกัน แล้วก็เศษตัวละคร 30 นะครับถ้าเป็นตัวละครที่ไม่ใช่มาจากการเปิดกาชานะครับสัดส่วนก็จะลดลงไปนะครับ อย่างน้องแดชอย่างเงี้ย แล้วก็น้องริยูมีนะครับที่อันนี้แจกฟรีมามั้ง เนี่ยครับสังเกตตรงนี้นะเมื่อกี้เป็น 5 อยู่นะครับก็เพิ่มมาแค่ 1 นะครับ แต่เศษตัวละครน้องแดชเท่าเดิมนะจะได้ 13 นะครับ ส่วน SSR นะครับเมื่อกี้ 20 เนาะ นะครับก็ได้มาแค่ 2 นะครับ แต่ว่าเศษตัวละครนะครับได้มา 30 เท่ากัน นะครับฉะนั้นเวลาย่อยเนี่ยต้องดูด้วยนะครับว่า ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ โดยใบ Re-Arm ของตัวละคร SR ขึ้นเป็น SR นะครับ จะใช้เป็นใบสีฟ้านะจำนวน 50 ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เป็น R นะครับขึ้น SR นะครับ จะใช้ใบสีฟ้า 35 ใบด้วยกัน นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดตัวละครนะครับลอร่าเบียทิสกันนะครับก็ต้องขอบคุณ ID น้องลินด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเอาตัวละครมาให้อัปเกรดนะครับกดเข้าไปนะครับ เงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะเลเวล110นะครับใบ Re-Arm 50นะครับแกนแดง45นะครับแกนแดงเล็ก200นะครับ ก็เลือกตัวละครครับเลเวล110นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดอัปเกรดนะ นี่ครับอันนี้ก็จะโชว์ครับว่า ตอนอัปเกรดแล้วนะครับ unit ที่เป็น Re-Arm นะจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ unit SR เนี่ยจะเลื่อนขั้นเป็น SSR นะแล้วก็จะมี skill leader นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ skill leader ก็จะคล้ายๆกับ skill operator นะครับ แล้วก็พวก skill ต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เลเวลสูงสุดเนี่ยจะกลายเป็น 10 เลยนะครับก็จะ skill แบบยาวเหยียดเลยนะบอกเลยว่า เก่งมากๆนะครับเอาล่ะกดเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บครับยืนยันนะครับลอร่าเบียทริสครับจาก SR จะกลายเป็น SSR แล้วนะครับ artwork ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตรงนี้ มาแล้ว เอาละครับเรียบร้อยครับได้ลอร่าเบียทริสในร่าง Re-Arm เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์อีกครั้งหนึ่งครับว่าจะมี skill leader เพิ่มขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ skill พื้นฐานรวมถึง skill พิเศษ skill ท่าไม้ตายเนี่ย จะเพิ่ม level cap ครับจาก 5 เป็น 10 แล้วนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยจะเป็นแบบใหม่ด้วยนะ กดตกลงไปนะครับทีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ การอัพ Re-Arm เนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครนะเอามาย่อยใช่ไหมครับถ้า SR ก็ประมาณ 10 ตัวถ้า SSR เนี่ยประมาณ 4 ตัวด้วยกันนะครับแต่มันยังไม่จบตรงนั้นทุกคน เพราะว่าเราจะต้องอัพเลเวล ของ skill อีกนะครับอันนี้ยังไม่นับตัวที่จะต้องอัพเลเวลให้เป็น110อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับแต่ที่เป็นปัญหาเนี่ยคือตัวเลเวล skill ตรงนี้นะครับทุกคน ดูตรงนี้ดีๆนะฮะ ตอนเลเวลตอนต้นเนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับ เราอัพไปนะครับ
여긴 보기 드문 책들이 많네. 지식이 늘 었어.
เนี่ยครับพอเลเวลเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะ จะใช้ใบของตัวละครแล้วนะครับ เนี่ยอย่างลอร่าเบียทริสเนี่ยต้องการ 5 ใบนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าในการที่เราจะได้ใบอัพตรงนี้มานะครับ เราจะต้องย่อยตัวละครนั้นๆไงมันถึงจะได้มานะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมี 2 วิธีด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเราย่อยตัวละครตัวนั้นนะครับ อย่างถ้าเราจะเอาใบลอร่าเบียทริสเราก็ต้องย่อยลอร่าเบียทริสนะครับ 2 ก็คือเราต้องซื้อในร้านค้านะครับ ซึ่งร้านค้านะครับก็จะอยู่ในหน้านี้นะ จะต้องใช้ใบสีทองนะครับ ใบกาชาเกลือของพวกเราเนี่ยนะครับ ในการแลกครับทุกคน ในหน้านี้ก็จะมีทุกตัวละครเลยนะครับ 50 ตัวสมุดสีทองเนี่ยก็จะแลกเศษได้ 3 นะครับในของ SSR นะ ส่วนตัวละคร SR ก็ 3 เช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับ เก็บตัวสมุดสีทองเอาไว้นะครับ อย่าเอาไปแลกอะไรเยอะแยะนะ ก็แลกโอเปอเรเตอร์ก็แลกให้แบบให้เรามีเท่านั้นก็พอนะครับ เก็บแต้มเอาไว้นะ เพราะอนาคตต้องใช้เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพวกตัว SR ใช้กี่ใบนะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวละคร SR นะครับ น้องเอสโรซาเดอชาวลีเย่นะครับ ที่เลเวล 9 ของไม้ตายนะครับ ใช้เศษนะครับ 20 เศษเลยด้วยกันนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็เมื่อกี้สมุดสีทองเนาะ50 ได้แค่ 3 เศษใช่ไหมครับ ก็ใช้ประมาณ 350 นะ ถึงจะอัพได้เลเวล1นะครับ อันนี้เป็นเลเวลสุดท้าย ยิ่งเลเวลสูงยิ่งใช้เศษเยอะนะครับ อย่างอันนี้ skill พื้นฐานเนี่ยก็ใช้แค่ 5 นะ ของเลเวลที่ 8 นะครับ ก็อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิกเฉยกันนะครับ ฉะนั้นตัวเศษตัวละครเนี่ยต้องเก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้ใครมีตัวละคร SSR หรือว่า SR เนี่ยนะครับให้เก็บเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งไปย่อยทิ้งนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวนอกจากใบ Re-Arm ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเศษตัวละครก็จะไม่ได้ด้วยนะครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับระบบ Re-Arm นะครับในการอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็คุ้มค่าครับกับการอัปเกรดตัวละคร Re-Arm นะครับ ฉะนั้นครับในการอัปเกรดตัวละคร Re-Arm นะครับ เพื่อนๆต้องคิดดีๆนะ ว่าจะอัพตัวละครตัวไหนก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆครับในการที่เราจะต้องย่อยตัวละคร SR แล้วก็ SR นะครับมาทำเป็นเศษนะครับ ทั้งเศษ Re-Arm ตัวใบ Re-Arm นะครับ แล้วก็เศษตัวละครด้วยนะครับในการอัพ skill นะครับ ก็เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาเจาะลึกกันแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครตัวไหนครับที่คุ้มค่าแก่การอัปเกรดเป็นตัว Re-Arm นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย